เช้านี้พบกับดาวตลกโย่งไชโยครับ
เลือดไหลใหญ่แล้ว ตกจะตกจะตก
โอ้โห เป็นยังไงบ้างเนี่ยป้า
โอ้ย
เป็นโรคประจำตัวสิแก
ไม่ได้เป็นแล้วจ้าตรวจสุขภาพทุกปี
แกเป็นโรคประจำตัว
ไม่เป็น
เป็น
เป็นยังไงเล่า
ก็ปอดบวมนะ
ไหนล่ะ
ปอดบวมจุกถึงข้อหอยนะ
อันมันนมมันไม่ได้ปอด
เออมันนม
เหรอ
ใครจะมาบวมถึงคอหอยเล่า
ไอ้หัตถภาพก็หางานกูจิ้งปีหน้าปี68ปี69หาล่วงหน้า
เออ
หางานเข้าไว้คณะเราเข้าไว้แล้ว
เออ
แล้วหาไว้นี่ก็ไม่ได้ห่วงเลยว่ายายต้อยจะอยู่ถึงปีหน้าไหมอะ
อยู่ถึง
บ้า เขายังอยู่เขายังไม่ตายหรอก
แล้ววันนี้ลงจากรถพระเห็นยายต้อยยิ้มให้ฟันขาวแง่
เอายิ้มทำไมอะน่ะ
ก็จะเป็นอาหารพระสมัยไหร่ก็ไม่รู้ แม่ครัวเห็นยายต้อยกระทักแล้วทำปากจูตะโกนถามโอ้โห
โอ้โหสวยเหรอ
นี่แกจะมาตายงานฉันไหมนี่
ไม่ตาย
อาการเป็นยังไงบ้างป้า
โอ้ยมันแขนขาดจ้า
แขนขาดไม่ต้องเดือดร้อนแล้ว
ทำไมล่ะ
ถ้าขาขาดต้องเดือดร้อน
เอาไปเกี่ยวแล้วก็ขาขาดแล้ว
มันไม่ครบคนเล่นนะเซ่
อ้าวนี่มันอะไรเนี่ย
ดัมมี่
ไม่ใช่นี่มันเรื่องแขนขาดไม่ได้เล่นดัมมี่
ใจคอเป็นไงบ้าง
โอ้ยใจคอไม่ค่อยดี
ดมยาดมก่อน
ไหนเล่า
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันไม่ใช่ยาดม
มันมีควันออกมากูเห็นพ่อกูเคยดม
นั่น อันนี้มันดูดมันไม่ได้ดม
เหรอ
เออ
โอ้ยอาการหนักเลยจ้าป้าจ๋า
โอ้ย หนักก็สิเลือดไหลใหญ่แล้วเนี่ยโอ
เหรอ้
ย
เดี๋ยว
ทำไมจ๊ะ เดี๋ยว
อ้าปากเอาไว้ใต้ลิ้น
เฮ้ย มันไม่ใช่ที่วัดไข้ที่วัดหัวใจ
จะว่า
มันรู้ดีก็หมอจะมาเถียงหมอ
เอาไม่เถียงก็ได้วะ
แล้วกันเดี๋ยวจะต้องกินยานะ
ฮะ
เดี๋ยวยาเนี่ยมันกัดกระเพาะ
เหรอ
งั้นต้องกินขนมรองท้องก่อน
โอ้ดีจังเลยไม่เคยเจอหมอดีขนาดนี้เลย
จะได้ไม่กัดกระเพาะ
ดีมากจ้ะโอ้ยออกโอ้ยออก
กินขนม
อะไรเนี่ย
ไอ้โย่เดี๋ยวเขาก็หัวใจวายแล้วหรอก
โอ้ ยตายพอดีกันโอ้ยแขนก็ขาดจะตายยังตกใจตายอีก
ไม่ได้ให้กิน
ฮะ
เอาไว้เหน็บ
บ้าหรือไงนี่มันเหน็บหนึบเลยน่ะ
เฮ้ย เหน็บอะไรของมันวะน่ะ
เออ โอ้ย
นี่แล้วเดี๋ยวต้องไปพักฟื้นต้องไปนอนที่โรงพยาบาล
จ้า
ร่างกายไม่ได้ขยับ
จ้า
หมอกลัวว่ากระเพาะปัสสาวะอาจจะอักเสบ
จ้า
รอสักครู่เดี๋ยวจัดการให้
จ้า
เดี๋ยวกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
จ้าจ้าว้าย ว้ายทำอะไรเนี่ย
ฆ่าเชื้อ
โอ้โหตาย ไหม้หมดแล้วเหม็นอึ้งเลยเนี่ย
มันเป็นการฆ่าเชื้อ
โอ้ย
ในแขนข้างไหนขาด
นี่แหละสองข้างเลยจ้า
ขาด สองข้างเลยมาเดี๋ยวฉีดยาชาให้
โอ้โหหมอกลัวเข็มมาหมอ
ไม่ต้องกลัวหมอฉีดไม่เจ็บไม่เสียวหรอก
แน่นะ
ไม่เชื่อก็หันมาดูเจ๊
กลัวเข็มมาสิโอ้โหเข็มเบลอเลยหมอจ๋า กลัวจ้า ยัง
เฮ้ยไอ้
โอ๊ย
เอา
ไอ้เวน
โอ๊ย
ไม่ฉีดคนไข้มาฉีดหมอด้วยกันซะแล้ว
เออ
ก็เผื่อพยาบาลป่วยก็ได้ช่วยกันไง
กูยังไม่ป่วย
อ้าวมา
หมอนี่ชักเริ่มกูส้นตีน
เออ
เดี๋ยว รอสักครู่
จ้ะ ทำอะไรเนี่ย
ฮะ
อะไรน้ำปลามาทำไมเล่า
ปกติใช้น้ำเกลือใช่ไหม
ใช่น้ำเกลือ
น้ำเกลือหมดเลยเอาน้ำปลามาแทน
มันใช้กันได้เหรอ
มันก็เค็มเหมือนกันแหละ
โอ้โห เดี๋ยวทำไม่ได้ตรงนี้
ฉีดเข้าเส้น
ฉีดเข้าเส้นตรงไหนมีรูก็ฉีดตรงนั้นสิ
ฮะ
มีตรงไหนมีรูฉีดตรงนั้นอย่าฉีดมั่วตัว
ตรงนี้นะ
ว้าย มึงนี่เนาะ ฉีดเข้าไปเออ ไม่ต้องแน่นมากก็ได้หมอจ๋า หมอเดี๋ยวก็ออกไม่ได้
เอาไปส่งอนามัยด้วย
อนามัยเนินกลุ่มก็ช่วยมึงไม่ได้สีไพ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้าย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยรอตกแล้วจะแล้วเฮ้ย
เอาเฮ้ย เอา
เฮ้ย
เอา
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
โอ้ยมึงจะรีบไปไหนไอ้เหี้ยไอ้ชิบหายหมอ
ตายตาย เอา เฮ้ยเฮ้ย
อย่าเพิ่งทะเลาะกัน
มา
ไอ้โยม
มึงมาเคลียร์กับกูกันเลยมึงไปหาใครมาเนี่ยฮะไม่ใช่
เอา
เฮ้ยใจเย็น
กับใครมา
เฮ้ย
ใจเย็น อ้าวโอ้โหจิบหายนะเฮ้ย
เฮ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอ่ะ